สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเซฟไฟล์นะครับใน EXCEL ทำยังไงนะครับเผื่อบางท่านอาจจะเป็น คนที่เริ่มใช้งานนะครับ อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ปกติเวลาเราทำงานไปนะครับในเอกสาร EXCEL นะครับ เวลาทำงานไปแล้วนะครับ หากเราต้องการที่จะเซฟนะครับ เช่นผมพิมพ์พวกนี้เข้าไปแล้วนะครับ ผมต้องการที่จะเซฟนะครับ ท่านสามารถที่จะเซฟ งานง่ายๆนะครับใน EXCEL นะครับ ก็ด้วยการเอาเมาส์มากดตรงนี้นะครับ คลิกที่ปุ่มตรงนี้นะครับ บันทึกนะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกเข้าไปแล้วนะครับ หากไฟล์นั้น มันเป็นไฟล์เก่าอยู่แล้วนะครับนะไฟล์เก่าอยู่แล้ว มีชื่อไฟล์มีอะไรอยู่แล้ว ท่านสามารถที่จะ ไปเรื่อยๆนะครับนะพิมพ์ไปเรื่อยๆ เอกสารไปเรื่อยๆ แล้วก็ก็กดเซฟตรงนี้นะครับนะ อีกตัวหนึ่งวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการกดปุ่ม Ctrl กับปุ่ม S นะครับ พร้อมกันนะครับนะ บนคีย์บอร์ดนะครับ กดก่อน กดปุ่ม Ctrl นะครับ คือการใช้คีย์ลัดนะครับนะคีย์ลัดนะในในคีย์บอร์ด Ctrl กับ S นะครับ พร้อมกันนะครับ ท่านก็จะเป็นการเซฟแล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือมาตรงคำว่าไฟล์นะครับไฟล์ แล้วก็มาเลือกบันทึกตัวนี้นะครับ บันทึก ถ้าถ้าไฟล์นั้นยังไม่ทัน ถูกตั้งชื่อนะครับนะ ตัวโปรแกรมก็จะถามให้ท่านใส่ชื่อไฟล์เข้าไปนะครับ ให้ให้ใส่ชื่อไฟล์เข้าไปนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการไฟล์ มาที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็มาตรงบันทึกเป็นนะครับนะตัวนี้เราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการที่จะบันทึกไฟล์ EXCEL ไปเป็นไฟล์แบบอื่นนะครับ เช่นผมต้องการที่จะเซฟไฟล์ EXCEL ที่มีนะครับเป็นไปเป็นไปเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ มาคลิกตรงบันทึกเป็นนะครับ บันทึกเป็น ตัวโปรแกรมก็จะให้เราใส่นะครับนะ ตำแหน่งที่เราต้องการที่จะ เซฟนะครับ เช่นผมต้องการที่จะเซฟที่ ตัวนี้แหละนะครับนะโฟลเดอร์นี้นะครับก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับนะ มันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับนะบันทึกเป็นชนิดนะครับ ท่านสามารถที่จะเลือก ชนิดของไฟล์ที่ท่านต้องการที่จะเซฟนะครับนะเช่นเป็นไฟล์ ซี เอส วี นะครับนะไฟล์แบบ เว็บเพจนะครับนะหรือไฟล์แบบ EXCEL แบบเดิมอย่างเงี้ยนะครับนะหรือไฟล์ ซี วี เอส ไฟล์ Text หรือไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับท่านสามารถที่จะคลิกตรงนี้นะครับนะแล้วก็ใส่รายชื่อเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับนะท่านก็จะได้ไฟล์ EXCEL ที่เป็น พี ดี เอฟ ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเซฟไฟล์นะครับใน EXCEL นะครับทำยังไงนะครับก็ทำได้หลายวิธีนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็อาจจะทำให้มันเซฟอัตโนมัติก็ได้นะครับนะก็ได้นะครับ วิธีทำให้เซฟอัตโนมัติก็แค่มาคลิกตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมแล้วก็ไปตัวเลือกนะครับ มันจะมีคำว่าเซฟอัตโนมัตินะครับนะทุกกี่นาทีนาทีนะครับ อยู่นะครับท่านก็ลองหาดูนะครับในนี้นะครับ ตรงบันทึกนะครับนะบันทึก จะมีบันทึกและกู้คืนอัตโนมัติทุกกี่นาทีนะครับท่านสามารถที่จะกำหนดตรงนี้นะครับ ให้มันบันทึกทุกกี่นาทีนะครับ เวลาเราใช้งานไปนะครับมันก็จะบันทึกอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับนะทุกตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับนะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมวิดีโอใหม่แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ